ท่านผู้อำนวยการ วันเข้าพรรษาที่ผ่านมา
คลิปนี้มาอยู่ที่บ้านยางนะครับผม
ท่านก็บอกว่าน่าจะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะครับ
ใกล้เต็มแล้วโยม
คลิปนี้
ใกล้จะเต็มแล้วก็เหลือนิดหน่อยโยม
พามาชมทีมงาน
ก็ไม่มาก
อภินันท์ภาพยนตร์นะครับ
ก็น่าจะเต็มแล้วแหละโยม
อยู่หน้าวัดโพธิ์ทองบ้านยาง
นี่คือด้วยความร่วมไม้ร่วมมือ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ของญาติของโยมของเรา
เป็นคืนที่สองนะครับคืนนี้นะเมื่อคืนก็
ที่ล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์เก่าด้วยกันหมด
ฉายไปแล้วนะ แต่คืนนี้เป็นคืนที่สอง
ที่มานั่งอยู่นี่โยม ล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์เก่าด้วยกันหมดไม่ว่าจะเป็นทาง
ฉายเฉลิมฉลอง อ่า วันพ่อนะครับ
อาตมาภาพทางเจ้าประสงค์
เดี๋ยวพาชมนะครับผม วันนี้ลงจอใหญ่นะครับ
หรือว่าจะเป็นญาติโยมของเรา
ลงจอสิบสี่เมตรนะครับ
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
นี่อ่ะ
เราก็เคยมาเรียนที่
ทีมงานอภินันท์ ตั้งอยู่กลางสนามบอลหน้าวัดโพธิ์ทองบ้านยางนะครับ
วัดภูทองบ้านยางของเราถือว่าเป็นศิษย์เก่าเช่นเดียวกันโยม เป็นศิษย์เก่าเช่นเดียวกัน ทำอย่างไรที่เราจะพอช่วยเหลือ
บรรยากาศช่วงเช้านะครับวันนี้วันพระนะ
ทางโรงเรียนได้โยมเราก็
ทำบุญใส่บาตร แล้วก็ช่วงค่ำคืนก็มีหนังกลางแปลงมาให้ชมนะครับ
เสนอโยม ทางญาติทางโยมก็จะบอกว่า
ทีมงานก็กลับบ้านกันหมดแล้วครับ
โรงเรียนก็มีงบ
กลับไปพักผ่อนนะ
งบนี้ก็มีโยมแต่ก็เป็นงบในส่วนการบริหาร
มาอีกทีก็ช่วงเย็นนะครับ Power ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ ชุดใหญ่วันนี้
เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาโยม
นี่คลุมไว้หมดนะครับคลุมไว้หมดเลย
หากเป็น งบเกี่ยวกับการสร้าง
นะ เนื่องจากเมื่อคืนฝนรินนะครับไม่ถึงขั้นกระตก
นอกเหนือจากนี้โยมไม่มีโยม
เพียงแค่รินริน
งบที่เขาได้มาโยมในแต่ละปี
คนชมก็เยอะนะครับ คนนั่งชมก็เยอะ
ก็เป็นการเรียนการศึกษา
วันนี้จอใหญ่นะครับ วันนี้
ค่าน้ำค่าไฟค่า
จอ สิบสี่ เมตรนะครับ
อะไรต่างๆโยมที่ใช้ในโรงเรียน
ทีมงานอภินันท์บิ๊กจุกบุรีรัมย์ ระบบไฟแสงสีก็วันนี้ใส่หมดครับ
ในเกี่ยวกับงานก่อสร้างโยมนอกเหนือจาก งบประมาณที่
เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ
ก็ไม่มีโยม
วันนี้เมื่อวานก่อน
เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ไม่เข้าใจโยมแต่บางครั้งโยมอาจจะไม่เข้าใจ
ชุดเล็กนะกับงานฌาปนกิจศพ
เพราะโรงเรียนก็มีงบ
อาทิตย์นี้เสียจุกเข้าบ้านยางสี่คืนแล้วนะครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีโยมงบตรงนี้ไม่มีก็คือก็เป็นเกี่ยวกับการจัดการการเรียนการสอนค่าอาหาร
เฉพาะอาทิตย์นี้นะครับ สี่คืนแล้ว เสียจุก อยู่แต่บ้านยางครับ
แล้วก็ค่าบุคลากรค่าครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนี่คือทางผู้บริหารผู้อำนวยการ
เสียจุกไม่ใช่ธรรมดา รถหน่วยสุดคลาสสิกนะครับ รถหน่วย
เขาที่จะนำมาบริหารการจัดสรร
ระบบเครื่องเสียงครับผม
ในส่วนต่างๆโยมในส่วนการก่อสร้างที่นี้
ข้างละสิบสอง ดอก
ก็เป็นหน้าที่ของ
ด้านบนก็ใช้เสียงกลาง สิบสอง นิ้วนะครับ กลางกระดาษ
ผู้นำโยมหรือว่าผู้อำนวยการหรือว่าคนในชุมชน
ด้านข้างก็กลางกระดาษสิบสองนิ้วนะ แล้วก็ลำโพงฮอน
ที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันโยม
แหลม
ในการจัด
ผ้าจอก็พับไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ
การสร้างรั้วโรงเรียนที่ยังขาดเหลือโยมที่ยังไม่พอ
หลังจากฉายเมื่อคืนนะครับพับไว้ครึ่งหนึ่ง
ก็คือทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทางด้านทิศเหนือ
ตากไว้นะครับ
ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าล็อกโยมเจ็ดสิบแปดล็อก
นี่เก็บภาพมาฝากนะครับผม
โดยประมาณโยมก็
บรรยากาศ หนังกลางแปลง
คงจะไม่ได้มอบแรง
เมืองบุรีรัมย์ เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับกดแชร์
ญาติโยมของเราโยมญาติโยมชาว
กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กับทางช่องด้วยแล้วกันครับ
ตำบลบ้านยางของเราถือว่าเป็นเขตบริการ
นะอุดหนุนลูกหลานคนบ้านเรานะครับ
โรงเรียนวัดภูทองบ้านยาง
นะชมเยอะนะ ได้ตังค์เยอะ
ก็ตามที่ประมาณแจ้ง
ครับผม พอได้ค่าน้ำมันมาถ่ายให้
หลังจากยังอยู่หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปโยมในวันที่หนึ่งสิงหา
แฟนๆได้ชมนะครับ นี่ครับผม
ทางอาตมาภาพ
สแตนฉายบิ๊กจุก
ก็จะขอโอกาสญาติโยมประชาสัมพันธ์
เป็นหน่วยที่
ในช่วงเย็นๆในช่วงค่ำๆโยม
เก่าแก่นะ รักษาความมาตรฐานไว้อีกหน่วยหนึ่งนะครับของบุรีรัมย์
เพื่อเป็นการเชิญชวนเชิญชวนญาติโยมที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญ หรือว่านำดวงวิญ